โอ้ยแม่เอ้ย
พอตรงนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาบ้านน้องครีมนะคะ วันนี้เรามีของขวัญนะคะ ของขวัญจากคุณแม่แค่ แตนแตนแตนนี่เลยนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยทั้งหมดห้าถุงนะคะ ทั้งหมดห้าถุงเมื่อวานก็มีแบ่งให้น้องๆช้างทานบ้างสองสามหวีนะคะเพราะว่าให้น้องครีมทานนะคะโอ้โอ้ดูนะคะ ดูนางนะคะท่านขานะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะสำหรับกล้วยอร่อยๆนะคะ <laughs> โอ้ยเอ้ยโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวป้อนเบอร์ดี้ก่อนนะคะคำแรก
ปูนหรือเปล่าแม่
ทำให้นางนี่นางคงงอนนะกินหัวแม่แก่นแน่ๆเลยนะคะ
ฮะ
ดูนะคะ
ปูนหรือเปล่าทำไมเป็นอย่างนี้
อ่ะ โอ้ยปูนปั้นแน่ๆเลยค่ะอาปากรองับงับเลยนะคะ อ่ะเบอร์ดี้โอ้ยน้องครีมด้วยน้องครีมด้วยเบอร์ดี้สองวีแล้วนะน้องครีมสองน้องครีมสามนะคะ เออสี่ นะน้องครีม เบอร์ดี้ให้หลานทานก่อน ไม่ยอมมาป้าไปเดี๋ยวจะยกไปทางนู้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะไม่แคร์ค่ะเดี๋ยวจะจัดให้เด็กทานเลยนะโอ้โหจะรอดเบอร์ดี้ไหมอ่ะเบอร์ดี้
แอบเบลหน่อยวะ
ก็เบอร์ดี้ถุงหนึ่งคนเดียวไง
ทำไมบอกเบอร์ดี้แอบเบลหน่อย
เบอร์ดี้แอบแบลไงแอบแบลไงแอบแบลก่อนแอบแบลก่อนโอ้แอบแบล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  แบลแบลแข่งกันแบล เอาแบลเอาโอเคโอเคอ่านะอ่ะน้องคิมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะ อ่ะน้องคิมก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราต้องไปทางนู้นแหละพ่อตอนนี้เสร็จเบอร์ดี้หมดแน่ๆเลยนะคะ
ลองลองถือกล้วยวิ่งวิ่งให้เบอร์ดี้วิ่งตามหน่อยดิแม่เบอร์ดี้จะวิ่งตามไหม
อ่ะเบอร์ดี้นะ
นู่นไปทางนู้นนู่นนู่น
เยอะเยอะเยอะเบอร์ดี้เยอะเยอะ แน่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 เบอร์ดี้เบอร์ดี้เยอะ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  เยอะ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 เบอร์ดี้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 อ่าเบอร์ดี้ อ่ะหวานก่อนอ่ะปากหวานแอบแบ แอบแบ โอ้ ปากนางนี่แบบใหญ่ ใหญ่เท่าหัวไม่คว้าเลยนะปากใหญ่มากเลยนะคะ อร่อยไหมแก้มปองไหนตบแก้มก่อนตบแก้มก่อนตบแก้มปอง เออไปไปทางนู้นพ่อต้องยกออกไม่งั้น
ไม่เป็นไรเราน้องคิมไม่ฉกหรอก
นี่แหละคนฉกอยู่นี่นี่
นู้นเดินไปทางนู้นให้น้องให้เบอร์ดี้วิ่งตามหน่อย
อ่ะ มาบัดอู้ แม่จ๋าดูนะ อยู่ลูกสาวใครนี่ลูกสาวใคร อาปากงับอย่างเดียวเลยนะต้องสามถุงนี้ก็คือไว้ให้ช้างสามเชือกฝั่งนู้นนะคะมีลินลินโดโดแล้วก็คุณยายอุดรนะคะ
ไปแกล้งเบอร์ดี้หน่อย
อ่าสองถุงนี้แก้ยังไงดีอ่ะมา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 นี่นะจะลองดูนะ
วิ่งตาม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 ไงลูก
นี่มา เด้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  เด้เด้เด้ เด้ นี่ นี่ไหน เออตาหวานตาหวานโอเคโอเคแค่นี้แหละหุ่นใหญ่สงสารอ่ะ แอบแบ อาปากอาปากกว้างๆแอบแบโอ้จะกินหัวไปแก่นแล้วนี่ เออไหนกอดกัน โอ้ยไหนโชว์โชว์ยังไงโชว์ไง โชว์โชว์เกาะข้างหน้าคุณ
ที่ทางหน้ากันเลยเตะเตะยีเลย
ตา อ่ะอุ้มอุ้ม
อ่ะ อ่ะแม่พลลงเลย
ทีมอุ้ม เจมโอเค อ่ะอ่ะ เจ็บ
แมบลง
ดูละอาเสร็จแล้วคุณเนี่ย
อ่ะ เออไอ้บะกูบะ
อ่ะ
แม่กวักทางปองไง เออ อ่ะอุ้มอุ้มแม่กันขึ้นหน่อยลูก
เออ
เอ้ยตัวใหญ่เท่ากันเลยเข้มไม่เข้มเข้มอย่าฉกลูก
อ่ะ
มานี่มานี่มามามา อ่า พี่เข้ม
เออน้องคิมแอบกินแล้วเออน้อง
มามามา
โอเค
มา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  อ่ามานี่หน่อยโอ้สาวคนสวย
อ่ะโอเคนะนี่มาเจ อ่ะเดี๋ยวป้อน
บดีหน่อยบดีหน่อยขาอุ้ม
น้าก่อนกินน้าก่อน น้าก่อน อ่านะ เอา ใจเย็นๆใจเย็น ไหนตาหวานโชว์ก่อนตาหวานโชว์หน้ากล้องก่อน ตาตาหวานโชว์หน้ากล้องก่อน ตาหวานยังไง ติ๊กกันติ๊กกัน เอ๊ะไหนเดี๋ยวเราพ่อก่อนเราพ่อก่อนเราพ่อก่อนมา ไหนตาหวานโชว์ก่อนตาหวานโชว์เออเออดูมือนะดูมือถือกล้วยไว้นะคะแต่ก็ยังอยากจะรับงับไปอีกอ่ะ
บดีบดีไปไหนไปไหนไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า โอเคนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะสามถุงนี้นะคะจะให้พ่อควานนะคะพ่อแอด ไปป้อนอ่าลิ้นลิ้นโดโดแล้วก็คุณยายอุดรนะคะโอเคเนาะนะคะเดี๋ยวให้พ่อควานไปป้อนเลยจ้า
ไอ้ลูกสาวไปไหนบดีมานี่แล้ว
หุย ระวังเปลี่ยนมือนะคะระวังสนใจน้องครีมดูเบอร์ดี้นะคะไปแอบทานยาตรงนู้นแล้วนะท่านขานะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญอืมบ่อยมากเลยนะคะที่ส่งของขวัญมาให้ครอบครัวแม่ควานนะคะ อ่ะนี่นะคะแอบทางนี้อีกแล้วนะมัวแต่คุยกับคนอื่นเขาทางนี้ก็แอบแอบแล้วนะคะแอบแล้ว
อย่าโชกอย่าโชกสวย
อย่าชกนะชอบชกดูนะ ชกชกชก ชก โอ้นะ
เอาถุงออกกันแม่
ขี้มาถุงออกก่อน ได้ไหมลูกถุงน่ะ อ่ะดูนางนะคะแก้มป่องเลย แอบทานแล้วนะคะตอนนี้แอบทาน อ่าน้องครีมแอบทานที่จะแบ่งไว้ให้ เบอร์ดี้โดโดอ่าไม่ใช่ดิแม่ลินลินโดโดแล้วก็ยายอุดรนะคะนาง แย่งทานแล้วนะคะดูนะคะถุงนี้นะคะฝีมือน้องครีมฉีกเองเลยนะคะเนี่ย โอ้โห นะคะไม่เอาแล้วครีมพอนะคะอ่าเดี๋ยวพ่อควานนะคะเดี๋ยวพ่อควานจะมา ป้อนนะคะแม่ลินลินโดโดแล้วก็ยายอุดรนะคะกล้วยสามถุงนี้นะคะทั้งหมดมีห้าถุงตกเชือกละหนึ่งถุงพอดีนะคะขอบพระคุณแม่แคร์อีกครั้งนะคะที่มาร่วมป้อนผลไม้ให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะอ่ามาร่วมอ่ากล้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ผลไม้เลยกล้วยนะคะกล้วยมาให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะไปกันเลยนายพ่อแอดไป ไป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 
โอ้โห ตก
โอ้โหน้องครีมชกเลยให้น้องครีมสองอ่าน้องครีมสองหวีไปเลยนะคะล่วงนะคะล่วง อ่ะ
เอา ที่ ปะ
นี่ค่ะป้อนอย่างนี้เลยนะคะ
ที่
เบอร์ดี้จะมาร่วมแจมกับเขาอีกนะคะดูนะคะ ให้สองเชือกทำไมมีงวงสามงวงก็ไม่รู้นะท่านขานะคะดู เบอร์ดี้จ๋านางจ๋านาง
สอง
นางทานเยอะแล้วนะนางเอ้ย อ่ะ ดูนะลินลินอยู่ตรงกลางนะคะโดโดอยู่ขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ตรงกลางคือลินลินซ้ายมือท่านผู้ชมก็คือเบอร์ดี้นะคะนางทานเร็วด้วยนะท่านขานะคะดูนะคะดูตา
เบอร์ดี้ทำไมเร็วกว่าเขาเยอะ
ไปไปให้ยายอุดรทานด้วยพ่อ
ไม่หมด
ดีเขาจะไหนไหนป้า
โอ้ยทำไมมือละพันละพันหมดกันเลยนี่
โอ้ยนะคะ ไป
อ่าลิ้นอ่ะลิ้น โอ้ยลูกมือใครแต่มือใครเราลืมลืมมือหมดแล้ว อ่ะดูอ่ะ
มือใหญ่ๆคือมือเบอร์ดี้นะคะ
เอา อะไรลิ้นอ่ะ ให้คุณยายด้วยอ่ะ
ดูนะคะความชุลมุนก็เกิดขึ้นนะคะกับสามนางนี้นะคะสุมหัวกันเลยนะคะ
ลองชก
อันนี้ก็จะเป็นนะคะคิวต่อไปก็จะเป็นคุณยายอุดรนะคะพอขวานก็ป้อนนะคะ อ่ะป้อนในมือนะคะค่อยๆป้อนในมือให้คุณยายทานนะคะ
โอ้ย
นี่นะคะคุณยายอุดรเป็นคุณยายของพี่โมเมนะคะเป็นช้างของญาติแม่ควานเองนะคะเชือกนี้ คุณยายอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ โอเค เบยัง
อยากมือเดียว
โบเบแล้วนะคะหมดแล้วนะหมดแล้วนะคะหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แม่แคร์นำกล้วยมาให้ครอบครัวแม่ควานเชือกละหนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงก็มีประมาณเจ็ดหวีนะคะประมาณเจ็ดหวีนะคะ ว่าไงสาวน้อยเอ้ยเนาะ อาสาวน้อยของแม่ อร่อยไหมคะครีม ครีมซี่อร่อยจังเลยนะครีมซี่บอกอร่อยจังเลยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะอร่อยจังเลยนะ
ขอบคุณแม่แคร์ไงลูกยิ้มหวานหน่อย
ไหน
ไหนมายิ้มก่อนยิ้มยิ้ม
ขอบคุณค่ะไหน
ยิ้มตาหวานด้วยติ้งติ้งติ้ง
เอาปิงปิงปิงขอบคุณค่ะไหน
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บด้วย
ไหนไหนส่งจุบส่งจุบส่งจุบ
ไหนส่งจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บขอบคุณด้วย จุ๊บสามทีหอมแก้มเลยจุ๊บหน่อย จุ๊บ
ไอ
นี่จุ๊บ้อีกจุ๊บอีก นี่จุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีก
นี่อีกแค่ไหม จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มุ้ย
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะนะคะ
คร
สำหรับคลิปันี้ก็ขอบคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะที่มา
บ
นำกล้วยนะคะมาให้กับครอบครัวน้องช้างได้ทานกันนะคะทั้งหมดห้าเชือกเชือกละห้าเจ็ดหวีนะคะเชือกละเจ็ดหวีเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้ปังนะคะตลอดนี้นะคะแบบนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมให้กับแม่ควานได้ทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะท่านขานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเออบ๊ายบายค่ะ